จะบอกให้ทีมผมเนี่ยศักยภาพเนี่ยสูงส่งมากๆ
ครับผม
คนแรกครับเป็นถึงนางเอกระดับประเทศเลย
ครับ จริงป่ะระดับประเทศ
เหมือนกัน แล้วเป็น คือทีมผมวันนี้ firm มากๆหุ่นนี่อีกคนนึงสูง
หุ่นดีไหม
อีกคนนึงเนี่ย ตัวประมาณปานกลางแต่ว่า ร่างกายเขาฟิตมาก
สุดยอดเลย
ครับผม
ถ้างั้นผมขอชมพระเอกนางเอกของคุณก่อน
ทีมผมครับพบกับคุณน้ำและคุณแตงโม
โอเคไปพบ
แม่ เหมือนมีพรีเซนเตอร์ยาหมองตาลิงถือลูกท้อ
แต่ต้องบอกก่อนนะฮะนี่หุ่นไม่เป๊ะนี่แต่งแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
เหรอคะเป๊ะหรือเละคะ
เป๊ะฮะถือว่าสุดยอดมาก
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ล่วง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 
คุณกลับไปอยู่ตำแหน่งของคุณ
โอเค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 